สวัสดีครับ ผมคาถาจากบริษัท VERTE Smart Solution ครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับสำหรับคลิปของบริษัท VERTE Smart Solution เนื่องมาจากว่า สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมมีคอร์ส training จำนวน สอง เรื่องด้วยกัน แล้วก็มีเรื่องหนึ่งเนี่ยจัดไปตั้ง สาม คอร์สนะฮะ เนื้อหาที่ผมบรรยายเนี่ยเป็นหัวข้อ Behavior Based Safety ทีนี้หัวข้อที่ผม ตั้งมาพูดในวันนี้คือ Agile BBS นะขอถ้าเรียกแบบดัดจริตหน่อยคือ Agile แต่แต่ถ้าพูดกับคนไทยก็ Agile Agile นะ Agile BBS ที่ผมตั้งแบบนี้นี่ก็เพราะว่า BBS ของบริษัท VERTE Smart Solution เนี่ย มันมีความแตกต่างจากท้องตลาดทั่วไป ตัวผมเองเนี่ยเป็นทั้งคนเรียนแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยก็ยังทำโปรแกรม BBS อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมเห็นก็คือว่ารายละเอียดที่เราเรียนแล้วเรา Copy มาใช้ทั่วๆไปเนี่ยผมว่าในทางปฏิบัติเนี่ยมันไม่ practical สักเท่าไหร่นะฮะ ผมก็เลยมองว่าวิธีการทำ BBS จริงๆเนี่ยไม่ว่าตำรามันจะเขียนมายังไงนะ เราสามารถปรับเปลี่ยนให้มันรวดเร็วตรงประเด็นตรงจุดได้ ผมก็เลยตั้งชื่อมันเป็นว่า Agile BBS ถ้าเราไปอ่านหนังสือการตลาดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันน่ะเขามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด รวมไปถึงความรู้ในสาขาอื่น คำถามก็คือว่าแล้วทำไมความรู้ด้าน safety ของเราเนี่ยมันถึงจะต้องเป็นแนวเส้นตรงตลอดไปอย่างเงี้ยนะฮะ ผมก็เลยมองว่า BBS ที่ผมสอนเนี่ย มันอาจจะไม่เหมือนกับชาวบ้านเขาทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ต้องการจะสื่อว่าแบบไหนดีหรือไม่ดีถูกผิดกว่ากันนะฮะ แค่อยากจะสื่อความว่าถ้าเกิด เเราต้องการ BBS ในแบบที่ VERTE Smart Solution นำเสนอให้ลูกค้าเนี่ยเนื้อหามันจะประมาณไหนนะฮะ แล้วถ้าเกิดมันตรงจริตกับทุกท่านเนี่ย ผมคิดว่าก็ VERTE Smart Solution เนี่ยก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับว่า BBS ในองค์กรที่เราเคยใช้เนี่ย ปัจจุบันทำมาแบบนี้มันยังพบปัญหาอะไรอยู่บ้างนะครับ ก็ลองดู solution ของบริษัท VERTE Smart Solution เดี๋ยวผมอธิบายให้ดูในเนื้อหาประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจอันดับแรกเลยสำหรับการเป็นวิทยากรวันนั้นนะฮะคือหน้าที่ของผมอะหรือวัตถุประสงค์ของผมนะมีอย่างเดียวจริงๆก็คือว่า ผมต้องทำให้ผู้เข้าอบรมในวันนั้นนะฮะกล้าสื่อสารให้ใครก็ได้มีพฤติกรรมปลอดภัย นี่คือ objective ของวิทยากรในหัวข้อนี้ ทีนี้เวลาเราพูดถึงการสื่อสารเนี่ยผมจะชี้ให้เขาเห็นถึงทักษะในการสื่อสาร พื้นฐานเลยทุกคนจะรู้ว่ามันคือการการพูดนั่นเองนะแต่ว่าถ้าเรามองทักษะที่มันซับซ้อนขึ้นก็คือการโน้มน้าวจูงใจไปจนถึงการเป็นผู้นำแต่ว่าการเป็นผู้นำในหลักสูตร BBS ของ VERTE Smart Solution เนี่ย ผมไม่ได้ต้องการสอนให้เป็นผู้นำตาม step ของจอห์น ซี แม็กเวลล์นะเราเราไม่ได้จะไปใช้วิชาในการบริหารจัดการขนาดนั้น สิ่งที่ผมพยายามสร้างบรรยากาศแล้วก็ให้เขาซึมซับไปได้นะมันคือการ เป็นผู้นำหรือการโน้มน้าวจูงใจคนเนี่ยอารมณ์แบบเราลองนึกถึงเพื่อนในในกลุ่มกลุ่มเพื่อนเนี่ยมันจะมีอยู่คนหนึ่งเนี่ยที่สามารถชวนใครไปกินอะไรก็ได้ที่มันอยากจะให้ไปอ่ะเออมันอยากกินอันเนี้ยแล้วมันก็สามารถพูดให้เพื่อนๆไปได้ ไอ้เพื่อนบางคนที่มันสามารถจัดทริปเที่ยวไปได้นั่นแหละครับจริงๆมันคือทักษะการการจูงใจอย่างหนึ่งสำคัญคือคุณต้อง รู้เรื่องที่คุณกำลังคุยกับเขาแล้วทักษะที่สำคัญอย่างหนึ่งของผู้นำนะฮะซึ่งหลายคนมักจะพลาดไปก็คือการฟังนั่นเอง BBS แบบเดิมๆเนี่ยบางทีมันจะเน้นการให้ feedback แต่ลืมไปว่าความจริงแล้วเราต้องการสื่อสารและก็ต้องรับฟังกลับมาสิ่งที่เราต้องการคือ dialogue ในการพูดคุยกัน ไม่ใช่ให้เขามานั่งฟังสิ่งที่เราพูดนะครับนี่คือภาพรวมหลักๆของเราก่อนทีนี้มาดูหน้าตาอีกสไลด์หนึ่งที่ผมใส่ไปในคอร์ส BBS ของ VERTE เนี่ย ก็คือภาพนี้นะฮะภาพนี้เนี่ยผมต้องการให้เขาเห็นว่าวิธีการสื่อสารเนี่ยนะ นอกจากการพูดโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ผมก็สามารถสร้างสภาพแวดล้อมแล้วก็บังคับให้ทุกคนทำตามได้โดยผมไม่ได้พูดให้ฟังเป็นตัวอย่างเดียวผมมีตัวอย่างที่ผมทำจริงๆให้ดูด้วย ซึ่งผมต้องการให้เขาเห็นเนี่ยตรงจุดนี้ผมจะชี้ให้เขาเห็นว่าการบังคับให้เกิดพฤติกรรมปลอดภัยนะมันไม่ได้เกี่ยวกับจิตสำนึก แต่ว่าเวลาเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยเราต้องการสร้างจิตสำนึกไปด้วยนะครับแล้วก็จากตัวอย่างเนี้ยผมจะให้เห็น ตัวอย่างของวิธีการพูดว่าเอ้ยถ้าเกิดเราเป็นพนักงานบนเรือ เสมือนแอร์โฮสเตสบนเครื่องบินเนี่ยเราสามารถพูดให้เขาหยิบชูชีพใส่มาได้ยังไงบ้าง พูด step หนึ่ง คนอาจจะยังไม่ทำเลย step ที่สองเป็นยังไง step ที่สามเป็นยังไงคือมันคือการยกตัวอย่างให้เห็นจริงให้เห็นสิ่งที่เกี่ยวข้องและมีความสำคัญกับตัวเขาโดยที่นะโดยที่สำคัญมากตรงนี้โดยที่ผู้ฟัง ไม่รู้สึก negative กับคนพูด negative คือรู้สึกเชิงลบนะเหมือนเราไปสอนเขาคุณจำไว้เลยว่าพื้นฐานเลยคุณต้องเข้าใจว่าคนเนี่ยไม่ชอบให้สอนนะครับอีกจุดหนึ่งที่สำคัญที่ผมจะนำเสนอในในคอร์ส BBS ของ VERTE เนี่ยก็คือว่า ปัญหาจากการสื่อสารหรือแนะนำเพื่อให้เกิดพฤติกรรมที่ปลอดภัย นี่ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่ต้องมาเอามา discuss เอามาพูดกันหลังทำเวิร์กช็อปผมจะยกตัวอย่างให้เห็นเลยโดยเฉพาะลูกค้าที่ ทำ BBS สไตล์เดิมเนี่ยผมจะชอบมากเพราะว่าเราสามารถยกตัวอย่างเหล่านั้นน่ะ มาให้เห็นปัญหาได้เลยปัญหาที่ผมจะรวบรวมให้หลักๆนะคือหนึ่ง pattern คำพูด ประเภท ตบหัวแล้วลูบหลัง คือไม่แนะนำเลย นะบางคนคือเราจะไป pattern เหมือนว่ามีสิ่งที่ต้องชมเขาใช่ไหมแล้วก็สิ่งที่ comment มันคือ pattern ตบหัวลูบหลังอะ คุณฟังแล้วคุณไม่รู้หรอ ฟังแล้วก็รู้ฮะ เพราะฉะนั้นผมมองว่า pattern เนี้ยพยายามหลีกเลี่ยง ไม่ได้บอกว่าผิดนะ มันพยายามหลีกเลี่ยง ถ้าเกิดคุณจะพูดทำนองนี้คุณต้องเข้าแบบ smooth แล้วไม่จำเป็นต้องต้องใช้ทุกครั้ง นี่คือ pattern pattern ที่เป็นผมเรียกว่ากับดัก BBS อันที่ สอง คือประโยค what if อะไรจะเกิดขึ้นถ้า คุณทำอย่างงู้นคุณทำอย่างนี้ มันเหมือนไปสอนเขาไปถามเขาเชิง challenge ท้าทายไกลๆนะฮะ เพราะอย่างที่บอกไปฮะคนเราไม่ชอบให้ใครมาสอน โดยเฉพาะสอนแล้วทำเหมือนเป็นเด็ก มองมุมกลับกันนะ เวลาเราทำ BBS เนี่ย เราเป็นคน observe นะเรียกว่า observer คนที่สำคัญกับเราจริงๆอ่ะคือคนที่ถูก observe คนทำงาน เราลองเป็นเขาแล้วคนมาพูดอย่างเงี้ยใส่เราเราชอบไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย trick มันมีอยู่แค่สมมุติว่าคุณเป็นคนถูก observe คุณจะรู้สึกยังไง แน่นอนครับประโยคที่ถูกสอนกันมาก่อนๆนั้นน่ะคือประโยคที่เป็นกับดักหมดเลยนะถ้าเกิดเราใช้สไตล์เนี้ยพูด ผมสามารถยกตัวอย่างที่เป็นประเด็นขึ้นมาได้หมดนะฮะอีกอันนึงอ่ะพูดถึงหน้านี้แหละ ขอพูดเยอะๆหน่อยก็คือ ประโยคทำไมถามว่าทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องงี้เอ่อต้องเข้าใจว่าเราไม่ได้ทำ why why analysis นะฮะ คือมันไม่จำเป็นต้องถามทำไม ถ้าเกิดสิ่งที่เห็นมันชัดอยู่แล้ว ฟังดีๆนะ ผมไม่ได้ห้ามว่าห้ามพูดทำไม ใช้ใช้คำว่าหลีกเลี่ยงดีกว่า แต่ถ้าเราจะถามเนี่ยมันคือการถามแบบไม่ใช่ถามถามหาเรื่องอะคุณต้องเลือกใช้ในการถามทำไมมันคือสิ่งที่คุณสงสัยจริง ๆ แต่ถ้าถามเขาทำไมโดยที่สองฝ่ายรู้อยู่แล้ว มันจะแบบ feeling mood อารมณ์มันจะเสียทันที ยกยกตัวอย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างให้ นึกก่อนวันนั้นไปสอนมาจะมีตัวอย่างว่าทำไมไม่ใส่ safety harness อย่างนี้นะ กับพูดไปเลยว่าที่เราไม่ใส่ safety harness เนี่ยมันเป็นเพราะว่ามันหาไม่ได้หรือว่าเราติดปัญหา หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรหรือเปล่า เห็นไหมมันมันคนละมันคนละอารมณ์ แต่ว่าต้องการคำตอบแบบเดียวกัน การที่ผมถามเปิดไปแบบนั้นเนี่ย โดยเป็น choice ที่พูดไปนะ สมมุติว่า สอง ข้ออาจจะไม่ใช่คำตอบเขาเลยก็ได้ เออ แต่ว่ามันมันเหมือนกับเราแค่ถามแล้วให้มันดูsoft กว่า ถามทำไมไม่ทำอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำอย่างนั้น มันคนละแบบนะฮะ อีกอันหนึ่งที่ไม่เหมือนชาวบ้านสักเท่าไหร่ก็คือว่าปกติคอร์สมาตรฐานเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่อง เอ บี ซี โมเดลกัน ซึ่งในคอร์สของ VERTE Smart Solution เนี่ยผมก็พูดถึง เอ บี ซี Model แต่ว่าพูดเพื่อให้เข้าใจว่า A B C หมายถึงอะไร แต่ในการไปใช้งานเนี่ยผมจะใช้ Human Behavior Theory นะในคลาสที่เป็น training เนี่ยผมจะแสดงให้เห็นเลยว่า เอ บี ซี Model เนี่ยเวลาผมยกตัวอย่างเหตุการณ์ประมาณนี้มามันใช้ได้ แต่พอเราพูดในเชิงนามธรรม หรือพูดในเชิงวิธีบริหารจัดการ แล้วเราจะไปจัดการตัว A B C อะไรก่อนนั้นเนี่ยมันใช้ไม่ได้นะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้เห็นในในคอร์สจริง ทีนี้ผมก็เลยมองว่าใน VERTE ของเราเนี่ยเรา เราไม่ ใช้ เอ บี ซี Model ในการวิเคราะห์คน เราจะ transform ตัวเนี้ยเราเปลี่ยนเป็น Human Behavior Theory ที่เราต้องทำความเข้าใจมากกว่า ผมให้ดูหน้านี้ ถ้าเรามองทางด้านขวามือสุดของเราเนี่ย เราโฟกัสเฉพาะพฤติกรรมไม่ปลอดภัยนะครับ จริงๆมนุษย์เราเนี่ยจะทำพฤติกรรมปลอดภัยหรือไม่ปลอดภัยเนี่ยมันก็ล้วนมีเหตุผลอยู่เบื้องหลังทั้งนั้น อธิบายคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะ spoil หมด ผมตัดมาเฉพาะพฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยแล้วกัน ยกเว้นไอ้พวกพฤติกรรมที่เป็น หลงลืม อันนี้เป็นอะไรที่บางทีห้ามกันไม่ได้ มันเป็นธรรมชาติของความเป็นมนุษย์ ส่วนพฤติกรรมที่เหลือเนี่ย มนุษย์เราตั้งใจทำหมดเลย นะ สิ่งที่เราไปกำจัดเวลาเราทำ BBS เนี่ยคือคือเรากำจัดตรงนี้นะฮะ ถ้าจะพูดตรงๆเนี่ยกำจัดพฤติกรรมไม่ปลอดภัยเนี่ยคือเรากำจัดแค่ immediate cause หรือสาเหตุเบื้องต้น มันมีส่วนที่ซ่อนอยู่ตรงนี้ เยอะแยะเต็มไปหมดนะว่าเอ้ยทำไมมนุษย์เราถึง คิดที่จะทำ action นี้ออกมา ตรงนี้เราเรียก precondition ส่วนที่อยู่ข้างหลังตรงนี้นะ ความจริงเนี่ยมันคือ root cause คุณก็ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำ BBS นะ เราไม่ได้กำจัด root cause ทีเดียว เรากำจัด immediate cause แต่ถามว่า root cause จริงๆเนี่ยมันจำเป็นต้องทำไหม ในคลาสเนี่ยผมก็จะพูดเปิดๆไว้ว่า แล้วแต่เราพิจารณาดีกว่านะครับ คือบางเรื่องเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมที่ซีเรียสเราอาจจะต้องทำการวิเคราะห์ ปกติเนี่ยเราจะวิเคราะห์ตรงนี้นะก็ต่อเมื่อมันเกิดอุบัติเหตุ ถ้าเป็นอุบัติเหตุเราใช้คำว่าสอบสวน แต่ถ้าเกิดมันเป็น BBS ก็คือมันยังไม่เป็นอุบัติเหตุอุบัติการขนาดนั้นใช่ไหม เราทำการวิเคราะห์ได้ไหมก็ได้ แต่ผมจะใช้คำว่าสอบถาม ยกเว้นพฤติกรรมไม่ปลอดภัยนั้นเนี่ยมันเป็นพฤติกรรมแบบร้ายแรง หรือเรามีกฎแล้วผิดกฎ เราก็สามารถเป็น incident ได้เหมือนกันนะ ถือว่าเป็นอุบัติการณ์ได้เหมือนกัน เราก็ทำการสอบสวนได้ แต่ว่า คลาส BBS ของเราเนี่ยไม่ได้สอนทำการสอบสวน เราแค่ให้ไอเดียในการตั้งคำถาม ในการสอบถาม คนที่ทำพฤติกรรมไม่ปลอดภัยอะว่า เขาทำอย่างเงี้ยมาเพราะอะไร เพราะว่าอะไรล่ะ เราจะได้หาวิธีในการแก้ไขเบื้องต้น เพราะว่าอย่าลืมครับ จุดที่เราแก้ไขปัญหาจากการทำ BBS เนี่ยหลักๆ มันคือ immediate cause นะจ๊ะ อ่า นะถ้ามองตามเเขาเรียกว่า loss causation model นะ เป็นโมเดลในการเกิดอุบัติเหตุเนี่ย เรากำจัดแค่ immediate cause ตรงนี้นี่เอง นั่นคือสิ่งที่ BBS Observer เนี่ยต้องเข้าใจหลักพื้นฐานตรงนี้นะครับ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยในคอร์สที่สอนเนี่ยเราไม่ได้โฟกัสตรงนี้มาก ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็โฟกัสถึงวิธีการพูดคุยสื่อสาร ของคนที่เป็น BBS Observer กับคนที่ถูก Observe มากกว่า แต่ผมจะพอให้เห็นว่าถ้าเกิดเราพูดแบบ pattern เดิมๆอย่างเงี้ย จุดอ่อนหรือกับดักเป็นอะไรบ้าง feeling ของคนฟังมันจะติดลบหรือ negative ขนาดไหน แล้วเราควรจะเปลี่ยนวิธีการพูดประมาณไหน หรือว่า เราอาจจะใช้วิธีในการสร้างสถานการณ์อ่าอย่างนี้ เราสามารถสื่อสาร ได้หลายแบบถูกไหมการสร้างสถานการณ์ก็เป็นหนึ่งในนั้น เราสามารถปรับพฤติกรรมเขาได้ ถ้าเราสร้างสถานการณ์บางอย่าง แต่เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะ การสร้างสถานการณ์เนี่ย ถ้าคนที่เราสร้างสถานการณ์เพื่อให้เขาปรับพฤติกรรมเนี่ย ไม่รู้ตัวว่าเขาทำผิด เราก็อาจจะต้องไปทำการพูดอะไรภายหลังเหมือนกัน แต่ว่าบางสถานการณ์เนี่ยหมายถึงว่า เช่นโอ้คนที่เป็นระดับบิ๊กใหญ่ๆมากๆ คุณไปทำการทำ BBS กับเขา คุณอาจจะรู้สึกว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าอะไรประมาณนี้นะ แต่เป็นสิ่งที่เราต้องการปรับพฤติกรรมขนาดนั้นเนี่ยเราก็ใช้เทคนิคในการสร้างสถานการณ์แทนนะครับ อันนี้แหละผมถึงเรียกมันว่า Agile BBS เพราะว่าเราเราไม่ได้ยึดติดกับ BBS แบบเดิมๆ pattern เดิมๆเอาเป็นว่าถูกจริตแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะฮะผมก็เลยมานำเสนอสิ่งที่เราทำแล้วแตกต่างกับชาวบ้านเนี่ยเขาให้ดู